ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆนะครับมิตรรักนักสะสมนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ชื่นชอบเกี่ยวกับแบงก์เก่าเหรียญเก่านะครับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องคนส่องเหรียญ Channel นะครับ มากมายสาระนะครับกับการรีวิวเหรียญนะครับ นะครับ สำหรับ คลิปนี้ครับช่องคนส่องเหรียญจะพาเพื่อนๆนะครับ ที่ชอบสะสมเกี่ยวกับเหรียญองค์รอเก้าเรานะครับองค์รัชกาลที่เก้านะครับพ่อหลวงของเรานะครับ สำหรับ การรีวิวครั้งนี้นะครับจะเป็นการรีวิวเกี่ยวกับเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับ ซึ่งเป็นวาระนะครับ ที่ องค์รอเก้าเรานะครับ ฉลองสิริราชครบห้าสิบปีนะครับ มาชมรายละเอียดนะครับเกี่ยวกับเหรียญ ที่ ควรที่จะ เก็บสะสมนะครับ มาดูเลยครับว่า เหรียญกาญจนาภิเษกนะครับ มีความสวยงามนะครับแค่ไหนนะครับสำหรับ การเก็บสะสมนะครับเหมาะเหมาะแก่การเก็บสะสมนะครับเพื่อนๆใครที่มีนะครับ อย่าเผลอนะอย่าเผลอเก็บไปใช้นะครับ นี่ก็เป็นด้านหน้าของเหรียญนะครับกาญจนาภิเษกนะครับ เป็นพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ทรงเครื่องบรมขัตติยราช ภูสิตาภรณ์นะครับ ทรงฉลองพระองค์ขลุ่ยนะครับ นี่ก็เป็นนะครับ ด้านพระบรมฉายาลักษณ์นะครับ มาดูด้านหลังนะครับด้านหลังของเหรียญนะครับ ก็จะเป็นตราสัญลักษณ์นะครับ ห้าสิบปีนะครับ กาญจนาภิเษกนะครับ ซึ่งมีการ ทำเหรียญนี้ขึ้นมานะครับ เมื่อวันที่เก้ามิถุนายนนะครับพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับ มูลค่าสิบบาทนะครับ ฉลองศิริราชสมบัตินะครับ ของราชสมบัติครบห้าสิบปีนะครับ กรมธนารักษ์นะครับได้ จัดทำเหรียญ ชนิดสิบบาทขึ้นมานะครับซึ่งทำมาเป็นสองบล็อกนะครับ สำหรับชนิดสิบบาทนะครับจะมีบล็อกไทยกับบล็อกอิตาลีนะครับ ซึ่งเพื่อนๆหลายคนนะครับอาจจะ ยังไม่ทราบเกี่ยวกับ การสร้างขึ้นมาของ บล็อก ไทยกับบล็อกอิตาลีนะครับ อย่างที่ผมให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชมนี้คือบล็อกอิตาลีนะครับ บล็อกไทยยังไม่ไม่เคยเห็นครับยังไม่ได้พบนะครับยังไม่ได้เจอนะครับ อ่านะครับ นี่ก็เป็นบล็อกอิตาลีทั้งหมดนะครับ สำหรับเหรียญสิบนะครับ บล็อกไทยหายากจริงๆนะครับ มาดู จำนวนการผลิตของ เหรียญกาญจนาภิเษกนะครับบล็อกอิตาลีนี้นะครับมีจำนวนการผลิตอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบล้านเหรียญนะครับ ถือว่าจำนวนการผลิตที่เยอะพอสมควรนะครับ ในส่วนของบล็อก บล็อกไทยนะครับถ้าเป็นบล็อกไทยเนี่ยจำนวนการผลิตก็จะอยู่ที่หกสิบเอ็ดล้าน สี่แสนเก้าหมื่นเหรียญนะครับ ซึ่งไม่มีให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ก็ฟังข้อมูลนะครับ ไปพลางๆก่อนนะครับ ก็จะเป็นเหรียญลักษณะแบบเดียวกันนี้ครับ จะมีจุดแตกต่าง เพียงเล็กน้อยนะครับ สำหรับเหรียญกาญจนาภิเษกนี้นะครับ ปีสามเก้านะครับ อ่าแล้วก็จะมีนะครับ ที่ทำขึ้นนะครับ มีการผลิตขึ้นก็จะมี เหรียญหนึ่งบาทนะครับ ชนิดหนึ่งบาทชนิด สองบาทชนิดห้าบาทก็ แล้วแต่นะครับว่า มีการผลิตขึ้นมานะครับ แต่ช่องคนส่งเหรียญครับ ได้เก็บ สะสมเฉพาะ เหรียญบาทกับเหรียญสิบนะครับที่มีอยู่ให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชมนะครับ เหรียญกาญจนานะครับ ก็มีความสวยงามนะครับ ตามแบบนะครับที่กรมธนารักษ์เขาออกแบบมานะครับ ชัดเจนนะครับความสวยงามนะครับ ช่องคนส่งเหรียญก็ หาได้ปุ๊บก็เก็บเลยครับเกี่ยวกับเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับถือว่ามีความสวยงามนะครับ วันข้างหน้าเนี่ยหายากแน่นอนนะครับ และก็จะมีมูลค่าสูงนะครับ สำหรับเหรียญกาญจนา แนะนำให้เพื่อนๆนะครับ เก็บสะสมไว้เลยนะครับ สำหรับช่องคนส่งเหรียญนะครับก็มีข้อมูลนะครับ มาฝากเก็บเล็กๆน้อยๆนะครับ มาเพื่อเป็นแนวทางในการ เริ่มสะสมเหรียญนะครับช่องคนส่งเหรียญก็เป็นมือใหม่เหมือนกันครับเกี่ยวกับ การ เก็บสะสมนะครับ แล้วก็ มาหัดรีวิวนะครับรีวิวเกี่ยวกับข้อมูลเหรียญนะครับแต่ละปีพศ ฝึกการพูดไปในตัวนะครับ ถือว่าเราเป็น ครูนะครับครูสอนตัวเราเองนะครับ เป็นการฝึกการพูดนะครับให้เรา มีทักษะนะครับในการพูดคุยต่างๆนะครับ สำหรับช่องคนส่องเหรียญนะครับก็จะมี ข้อมูลมาฝากเพื่อนๆประมาณนี้นะครับก็ขอขอบคุณมากครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับช่องคนส่องเหรียญจะได้ทำคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆนะครับ อย่างสม่ำเสมอนะครับ เพื่อนๆอยากทราบ ข้อมูลของเหรียญปีพศอะไรนะครับก็สามารถทักทายมาได้ครับ ช่องคนส่องเหรียญนะครับก็จะ พยายามหาข้อมูลข้อเท็จจริงนะครับมาให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชมนะครับ สำหรับคลิปคลิปนี้ครับ ช่องคนส่องเหรียญก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ